สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับกระบี่ไร้เทียมทานนะครับ ผลงานการเขียนของอึ้งเอ็งและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วนั้นเราถึงตอนที่ว่าเจ้าสำนักแชร์ซงนั้นบอกกับโปเง็กจือว่าโปเง็กจือนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าสำนักบูตึงครับขอเพียงให้โปเง็กจือนั้นยอมออกบวชเป็นนักพรตนะครับเรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับโปเง็กจือก็นำเรื่องที่คัดเลือกเจ้าสำนักบูตึงคนใหม่ไปเล่าให้ตัวประหลาดเฒ่าฟังว่าตนนั้นเป็นอันดับ 3 เป็นรองเฉพาะแปะเจียกับเจียเพ้งเท่านั้นและมีแต่เจ้าสำนักเท่านั้นที่จะได้ฝึกเคล็ดวิชาไหมฟ้าตัวประหลาดเฒ่าจึงเร่งเร้าให้โปเง็กจือนั้นฆ่าพวกมันทั้งสองโดยที่บอกไว้ว่าอย่าใช้วิชาทวนสกัดคอหอยของโปเง็กจือโปเง็กจือฟังแล้วก็เข้าใจแต่โปเง็กจือต้องขอให้ชะลอไว้ก่อนเพราะประวัติของหุนปุยเอียงนั้นยังไม่ชัดเจนรอให้ตนนั้นได้ข่าวจากคนไร้หน้าซะก่อนค่อยตัดสินใจ 15 ค่ำเดือน 5 หลังเที่ยงชายไร้หน้ามีนัดกับโปเง็กจือมันพยายามที่จะเดินหลบหลีกจากสายสืบของสำนักบ้อเต็กอยู่นานก็สกัดไม่หลุดสุดท้ายจึงนำทั้งหมดนั้นไปในวัดร้างแห่งหนึ่งเป็นวัดที่นัดหมายกับโปเง็กจือไว้ในวัดร้างโปเง็กจือก็ยืนรออยู่คนไร้หน้าจึงเล่าว่าถูกคนติดตามมาแต่ก็ดีเหมือนกันจะได้ให้โปเง็กจือนั้นทดสอบ6สุดยอดวิชาของบูตึงกับคนพวกนี้ซะเลยโปเง็กจือก็เห็นด้วยจึงคว้าทวนออกไปเผชิญหน้ากับสายสืบของสำนักบ้อเต็ก14 คนร้องเชิญให้เหล่าสายสืบที่ซ่อนอยู่ออกมาให้หมดหัวหน้าขบวนก็ถามว่าโปเง็กจือนั้นเป็นคนของหุบเขาสลานลมหรือไม่โปเง็กจือก็รับโดยที่ไม่ปิดบังหัวหน้าขบวนคิดจะจับกุมโปเง็กจือกลับสำนักบ้อเต็กมีหรือที่โปเง็กจือจะยินยอมเหล่าสำนักบ้อเต็กจึงชักดาบออกมาโปเง็กจือแทงทวนออก2ครั้งแทงทะลุคอหอยสังหารคนไปได้2คนในทันทีม้วนทวนย้อนกลับแทงย้อนหลังสังหารผู้คนได้อีกคนหนึ่งมีดาบฟันใส่คันทวนโปเง็กจือลูดมือถอยหลังกลับชักกระบี่เล่มหนึ่งออกจากปลายคันทวนฟันคอคนผู้หนึ่งขาดลอยไปหมุนซ้ายหมุนขวาสังหารคนได้อีก2คนโปเง็กจือหักปลายทวนออกทวนกลับกลายเป็นกระบองกระทุ้งใส่ท้องคนผู้หนึ่งมือขวาฟันกระบี่แทงสังหารได้อีกผู้หนึ่งแล้วชักดาบออกจากปลายกระบองอีกข้างหนึ่งฟันดาบออกสังหารผู้คนได้อีก3คนซัดดาบพุ่งสังหารคนอีก1คนหักกระบองในมือเป็นกระบอง2ท่อนฟาดใส่กระโหลกคนผู้หนึ่งตายไปจาก14คนเหลือเพียง2คน2คนนี้เริ่มคิดจะหลบหนีโปเง็กจือตวัดกระบองขึ้นยิงอาวุธลับออกสังหารได้อีกคนหนึ่งแล้วใช้ท่าทะยานบันไดเมฆลอยตัวตามผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งไปแล้วประทับฝ่ามือใส่กลางหลังของมันกระดูกแตกหักจนตายไปคนไร้หน้าออกมาชมเชย6สุดยอดวิชา ที่โป่งเง็กจือนั้นฝึกซ้อมมาจากตัวประหลาดเฒ่าแล้วเก็บอาวุธทั้งหมดนั้นใส่ทวนที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะด้ามนี้แล้วโป่งเง็กจือก็ถามถึงข่าวคราวของหุนป่วยเอียงว่าสืบไปถึงไหนแล้วคนไร้หน้ากล่าวว่าหุนป่วยเอียงนั้นใช้แส้หุนตามมารดาตอนนี้ตาของหุนป่วยเอียงนั้นยังมีชีวิตอยู่ที่เมืองลกเอียงซึ่งย้ายมาจากเมืองโอจิวเพราะบุตรสาวของตนเองนั้นตั้งครรภ์กับหลานชายของมันเองหลานชายคนนี้ชื่อว่าอู้บ้วนหลีเป็นชื่อเดิมของเจ้าสำนักแชสงโป่งเง็กจือจึงร้องว่างั้นหุนป่วยเอียงก็ต้องเป็นบุตรชายของแชสงแล้วตอนดึกหุนป่วยเอียงยังคงฝึกวิชาอยู่กับคนชุดดำขณะที่ประลองกระบี่กันอยู่ปรากฏว่ากระบี่ของชายชุดดำนั้นถูกฟันหักไปชายชุดดำจึงบอกลากับหุนป่วยเอียงว่าตนไม่มีอะไรจะสอนอีกแล้วแล้วหุนป่วยเอียงก็คุกเข่าโขกหัว3 ครั้งเป็นการคารวะชายชุดดำถึงแม้จะไม่มีอะไรสอนสั่งแต่ก็รับปากว่าจะมาเยี่ยมเยียนหุนป่วยเอียงบ้างแล้วสั่งหุนป่วยเอียงไว้2 ข้อคือมันฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอและอย่าเป็นศัตรูกับบูตึงให้คอยช่วยเหลือบูตึงและถ้ามีโอกาสก็ให้ไปที่สำนักบ่อเต็กให้ลองเสาะหาสตรีที่ชื่อว่าซิมบ่วงกุลชายชุดดำกลับมาที่ห้องพักของเจ้าสำนักแชสงผลัดเปลี่ยนชุดออกมันก็คือเจ้าสำนักแชสงจริงๆแต่เบื้องนอกโปเง็กจือนั้นก็เฝ้าดูอยู่โปเง็กจือเฝ้าดูมาเป็นเวลาหลายคืนแล้วบางคืนถึงกับลองเคาะประตูเปิดประตูเข้าไปสำรวจในห้องก็ไม่พบว่าเจ้าสำนักแชสงนั้นอยู่จึงเป็นหลักฐานชั้นดีว่าข่าวที่ตนได้มานั้นไม่ผิดพลาดแน่นอนเมื่อทุกอย่างกระจ่างแล้วโปเง็กจือก็นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับตัวประหลาดเฒ่าฟังอีกตัวประหลาดเฒ่าก็บอกว่าหุนป่วยเอียงนั้นถึงเวลาที่ต้องฆ่าทิ้งแล้วเพราะตอนนี้ขาของตนนั้นหายได้ถึง9ส่วนแล้วดำเนินแผนการต่อไปได้เลยให้จัดการกับลุ้นอ้วงยีสักทีทำเอาโป่งเง็กจือนั้นต้องสับสนเพราะว่าตอนนี้ตนนั้นเริ่มรักลุ้นอ้วงยีเข้าไปไม่น้อยแล้วแต่ตัวประหลาดนั้นก็ยังบีบคั้นในฐานะปู่ทำให้โป่งเง็กจือนั้นจะต้องยอมกระทำจนได้ยามอาทิตย์ตกดินลุ้นอ้วงยีก็มอบถุงแพรใบหนึ่งให้กับโป่งเง็กจือทำเอาโป่งเง็กจือนั้นต้องคิดหนักแต่ยังไงก็คิดชวนลุ้นอ้วงยีเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อของตอบแทนวันรุ่งขึ้นจึงพากันลงเขาไปเดินเลือกซื้อของโป่งเง็กจือนั้นซื้อขนมจ้างมาหลายใบและซื้อนกกระจิบคู่หนึ่งใส่กรงมาให้ลุ้นอ้วงยีไว้เลี้ยงเล่นขากลับเห็นหุนป่วยเอียงนั้นเลี้ยงหมูจนเหนื่อยลุ้นอ้วงยีคิดจะเอาขนมจ้างที่ซื้อมาให้กับหุนป่วยเอียงแต่ถูกโป่งเง็กจือห้ามไว้ บอกว่าวุ้นปุยเอียงนั้นเหน็ดเหนื่อยมากเกินไปกินขนมจ้างจะติดคอได้จึงส่งผลไม้ไปแทนพอโป่งเง็กจือกลับถึงห้องก็แก้ห่อขนมจ้างออกภายในกลับเป็นดินระเบิดจำนวนมากเช้าวันรุ่งขึ้นโป่งเง็กจือนั้นลอบทำร้ายแปะเจี๊ยะที่ฝึกซ้อมกระบี่สองสันฐานอยู่และก็สามารถสังหารแปะเจี๊ยะด้วยเพลงกระบี่สองสันฐานได้แล้วก็ทิ้งศพลงในลำธารเพื่อให้คนนั้นมาพบโดยเร็วตอนเที่ยงศพของแปะเจี๊ยะก็ถูกพบเหล่าศิษย์ก็รู้สึกสลดหดหู่เพราะว่าแปะเจี๊ยะนั้นเป็นศิษย์คนโตมีนิสัยเที่ยงธรรมน่าเคารพหลังจากที่เจ้าสำนักแชร์สงตรวจดูบาดแผลแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมากตกดึกเจียเพ้งที่เป็นศิษย์คนรองก็อาสาที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนศพขณะที่เจียเพ้งนั้นอยู่เฝ้าโลงศพอยู่คนเดียวโปงเง็กจือก็ลอบสังหารเจียเพ้งด้วยฝ่ามืออัศนีบาทเป็นวิชาที่เจียเพ้งนั้นได้ฝึกศิษย์บูตึงเมื่อพบศพของเจียเพ้งก็รีบไปตามเจ้าสำนักแชร์สงมาเจ้าสำนักแชร์สงตรวจดูบาดแผลแล้วจึงแจ้งกับทุกคนว่าแปะเจียนั้นถูกสังหารด้วยเพลงกระบี่สองสันฐานเจียเพ้งก็ถูกสังหารด้วยฝ่ามืออัศนีบาทดังนั้นฆาตกรน่าจะรู้6สุดยอดวิชาของบูตึงที่เหลืออีก4คนนั้นต้องอยู่รวมกันโดยเฉพาะโป่งเง็กจืออาจจะเป็นเป้าหมายคนต่อไปเจ้าสำนักแชร์สงทบทวนดูแล้วก็เห็นว่าคนที่ฝึก6สุดยอดวิชาก็มีตนเองกับหุนป่วยเอียงแต่หุนป่วยเอียงตนอบรมมากับมือย่อมไม่ใช่ถ้าจะมีอีกคนก็น่าจะเป็นอี้ชงเทียนแล้วฉุกคิดได้ว่าตัวประหลาดเฒ่านั้นก็เคยแอบฝึก6สุดยอดวิชาเช่นกันจึงรีบเดินทางไปที่บึงน้ำเย็นแต่ตัวประหลาดเฒ่าได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาก็รู้ว่าไม่ใช่โป่งเง็กจือจึงแสร้งเป็นถูกทรมานเช่นเดิมเจ้าสำนักแชร์สงเห็นว่าทุกอย่างเหมือนเดิมจึงจากไปแต่ก็ลอบแอบฟังอยู่ใกล้ๆตัวประหลาดนั้นก็รู้ทันจึงไม่แสดงความผิดปกติอะไรออกมารอจนเจ้าสำนักแชร์สงวางใจจึงจากไปเจ้าสำนักแชร์สงนำเรื่องนี้มาปรึกษากับอีชงเทียนถามว่าอีชงเทียนนั้นถ่ายทอด6สุดยอดวิชาให้ใครอีกหรือเปล่าอีชงเทียนก็กล่าวถึงว่าตัวประหลาดเฒ่านั่นเจ้าสำนักแชร์สงก็เลยเล่าว่าไปดูมาแล้วไม่พบความผิดปกติอะไรแต่ที่หนักใจก็คือว่าตอนนี้เหลืออีกเพียงปีเดียวสำนักบ้อเต็กนั้นก็จะบุกมาแล้วสถานการณ์ของบูตึงนั้นน่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งโปงเง็กจือกับผู้สืบทอดอีก3คนก็จับกลุ่มกันอยู่ในห้องฝึกวิชาโปงเง็กจือมีท่าทางกระสับกระส่ายศิษย์คนอื่นก็คิดว่าโปงเง็กจือนั้นคงคิดมากว่าตัวเองจะเป็นเหยื่อรายต่อไปแล้วเจ้าสำนักแชร์สงก็เข้ามาเรียกตัวโป่งเง็กจือเข้าไปหารือในห้องฝึกซ้อมของแปะเจี๊ยะบอกว่าจะให้โป่งเง็กจือนั้นเป็นเจ้าสำนักคนต่อไปแต่โป่งเง็กจือต้องแก้ปัญหากับลุ้นอ้วงยี้ให้ดีก่อน แล้วเจ้าสำนักก็จากไปโป่งเง็กจือหยิบตุ๊กตาไม้ไผ่ขนาด3 นิ้วออกมาแล้วก็วางกับดักกลไกไว้ในห้องนั้นรอจนตนเองออกไปรวมกับศิษย์คนอื่นก็แกล้งร้องว่าได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่บนหลังคาแล้วก็คว้าทวนเข้าไปในห้องที่วางกับดักไว้ทำให้คนภายนอกนั้นเห็นว่ามีเงาร่างอยู่ภายในห้องนั้นแล้วโป่งเง็กจือก็ปาระเบิดควันอำพรางคนทั้งหมดเงื้อทวนแทงใส่ไหล่ของตัวเองกระโดดขึ้นไปฟาดกระเบื้องหลังคาแตกออกไปแถบหนึ่งแล้วก็นอนบาดเจ็บรอคนอื่นเข้ามาในห้องหลังจากพวกศิษย์สืบทอดพันแผลให้กับโป่งเง็กจือแล้วพวกเจ้าสำนักแชซงเชียซงชังซงกับลุ้นอ้วงยีก็เข้ามาลุ้นอ้วงยีนั้นมีสีหน้าเป็นห่วงโป่งเง็กจือเป็นอย่างมากทั้งหมดจึงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามีคนร้ายนั้นใช้เพลงทวนสกัดคอหอยกับอาวุธลับอยู่ๆโป่งเง็กจือก็ล้มลงเจ้าสำนักแชซงรีบคว้าตัวมาดูพบว่าโป่งเง็กจือนั้นถูกอาวุธลับอาบยาพิษด้วยคิดจะใช้กำลังภายในรีดพิษออกมาแต่เหล่าศิษย์และตนเองนั้นได้รับบาดเจ็บไม่มีใครที่จะสามารถรวบรวมกำลังภายในขับพิษได้นอกจากอีชงเทียนเมื่ออีชงเทียนขับพิษออกจากร่างของโป่งเง็กจือแล้วโป่งเง็กจือก็สลบลงไปจริงๆอีชงเทียนถามกับเจ้าสำนักแชซงว่าโป่งเง็กจือนั้นก่อนเข้าบูตึงเคยฝึกวิชามากับใครเจ้าสำนักแชซงก็บอกว่าน่าจะเป็นพวกศิษย์คฤหัสถ์ที่เคยฝึกวิชาของบูตึงละมั้งอีชงเทียนก็อธิบายว่าตอนโคจรลมปราณนั้นรู้สึกว่าในร่างของโป่งเง็กจือมีขุมพลังบางอย่างอยู่แต่ไม่สามารถที่จะใช้ออกมาได้แต่ก็ยังดีที่เป็นแนวทางเดียวกับบูตึงติดที่ว่ากำลังภายในขุมนี้มันมากพอที่จะขับพิษออกได้เองด้วยซ้ำเจ้าสำนักแชซงหันมามองทางโป่งเง็กจือด้วยความสงสัยแล้วจึงไปค้นห้องของโป่งเง็กจือกลับไม่พบอะไรแม้แต่ดินระเบิดเพราะว่าดินระเบิดนั้นได้ไปอยู่กับตัวประหลาดเฒ่าแล้วพอตกดึกหุนปัวเอียงก็ฝึกวิชาตามปกติเจ้าสำนักแชซงในชุดดำก็ให้หุนปัวเอียงนั้นคอยอารักขาดูแลโป่งเง็กจือพอตอนเช้าหุนปัวเอียงก็หาข้ออ้างชงน้ำชาเข้าเข้าออกออกในห้องโป่งเง็กจือทั้งวันจนโป่งเง็กจือนั้นรู้สึกผิดปกตินอกจากหุนปัวเอียงแล้วคนที่ยังคอยเฝ้าโป่งเง็กจือก็ยังมีเทียซงกับชังซงด้วยนักพรตเฒ่าทั้งสองนั้นรู้สึกเบื่อจึงเอานกกระจิบในกรงที่เป็นของลุ้นอ้วงยีนั้นมาพนันกันว่านกนั้นบินได้หรือไม่พากันปิดประตูหน้าต่างแล้วปล่อยนกออกมาขณะนั้นโป่งเง็กจือมองดูอยู่ก็ไม่สบายใจอยู่ๆลุ้นอ้วงยีก็เปิดประตูเข้ามาทำให้นกทั้งสองนั้นบินออกไปข้างนอกลุ้นอ้วงยีก็งอนไม่พอใจต่อว่าเชียสงโป่งเง็กจือก็ไม่พอใจแต่พูดไม่ได้หุนป่วยเอียงกลับเดินเข้ามาในห้องในมือมีนกสองตัวของลุ้นอ้วงยีอยู่บอกว่าบังเอิญนกบินมาทางตนพอดีจึงคว้าจับไว้ได้ แล้วหุนป่วยเอียงก็ถูกไล่ออกไปอีกชางซงจึงเอ่ยว่าสงสัยนกตัวเนี้ยมันบินไม่สูงหุนป่วยเอียงมันเลยจับเอาไว้ได้โป่งเง็กจือฟังแล้วก็ฉุกคิดขึ้นภายหลังโป่งเง็กจือนั้นใช้นกตัวหนึ่งแจ้งข่าวให้คนไร้หน้านั้นขึ้นมาบูตึงปลอมตัวเป็นชายชุดดำลอบติดต่อกับหุนป่วยเอียงในตอนกลางวันให้พบกันที่เดิมเวลายามสามหุนป่วยเอียงก็แปลกใจที่อยู่ๆอาจารย์นั้นมาพบตอนกลางวันแต่ก็เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนจึงไม่คิดอะไรขณะที่เชียซงกับชางซงนั้นเฝ้าโป่งเง็กจืออยู่ลุ้นอ้วงยีก็เข้ามาต่อว่าโป่งเง็กจือว่าทำนกหายไปตัวหนึ่งเชียซงกับชางซงก็เลยลงความเห็นว่างั้นก็แสดงว่านกนั้นบินสูงแล้วทำไมหุนป่วยเอียงถึงจับมันได้หรือหุนป่วยเอียงนั้นเก็บงำฝีมือไว้จึงคิดทดสอบปลอมเป็นคนร้ายชุดดำสองคนเข้าทำร้ายโป่งเง็กจือกับลุ้นอ้วงยีหุนป่วยเอียงอยู่ภายนอกที่เฝ้าอารักขาได้ยินเสียงคนต่อสู้กันเข้าไปเห็นคนร้ายสองคนจึงแสดงฝีมือออกเล่นงานทำให้ถูกเปิดโปงว่าตนนั้นรู้จักวิชาฝีมือเชียสงกับชางสงเรียกให้คนมาช่วยจับหุนป่วยเอียงขณะที่เจ้าสำนักแชสงนั้นหยิบหยกรูปหงมาเก็บไว้ในลิ้นชักเดียวกับที่เก็บชุดดำภายนอกหน้าต่างก็มีคนชุดดำขว้างอาวุธลับเข้ามาแล้วหนีไปเจ้าสำนักแชสงจึงติดตามออกไปวิชาตัวเบาของคนไร้หน้านั้นสู้เจ้าสำนักแชสงไม่ได้แต่ตอนนี้เจ้าสำนักแชสงยังบาดเจ็บอยู่จึงเป็นคนไล่ตามอยู่ด้านหลังหุนไปเอียงได้แต่หลบหนีออกมาเชียซงช้างซงก็ใช้วิชาตัวเบาไล่ตามจับหุนป่วยเอียงไปให้เจ้าสำนักระหว่างไล่ติดตามก็คิดได้ว่าหุนป่วยเอียงนั้นอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้หุนป่วยเอียงได้ยินยิ่งรีบหนีต่อไปในขณะที่เจ้าสำนักแชซงนั้นถูกคนไร้หน้าล่อมายังสถานที่ฝึกวิชาของหุนป่วยเอียงเจ้าสำนักแชซงก็รู้สึกผิดปกติจึงร้องถามว่าเจ้าเป็นใครคนไร้หน้าบอกเพียงว่าอยากจะประลองวิชากระบี่กับเจ้าสำนักแล้วก็เข้ามาโจมตีด้วยเพลงกระบี่กับเจ้าสำนักแชซงด้วยฝีมือแล้วคนไร้หน้าย่อมใช้กระบี่สู้กระบี่สองสันฐานของเจ้าสำนักไม่ได้แต่เจ้าสำนักแชซงบาดเจ็บแม้จะไล่ลำเพลงกระบี่ไม่สมบูรณ์แบบแต่คนไร้หน้าย่อมมองไม่ออกแต่โป่งเง็กจือที่ซุ่มดูอยู่กลับมองออกหุนป่วยเอียงที่หลบหนีเจียสงกับช้างสงได้แล้วเห็นดวงจันทร์ก็นึกขึ้นได้ว่านี่ใกล้เวลายามสามแล้วจึงเร่งฝีเท้าไปยังที่ฝึกวิชาคนไร้หน้ายิ่งสู้นานยิ่งสามารถต้อนเจ้าสำนักแชซงให้เข้าใกล้ต้นไม้ที่โป่งเง็กจือซ่อนอยู่ได้โป่งเง็กจือหยิบผ้ามาผูกปิดบังใบหน้าแล้วเจ้าสำนักแชซงก็กระอักโลหิตออกมาถอยล่นไปใช้ฝ่ามือรับกระบี่ของคนไร้หน้าไว้ได้ฟาดฝ่ามือจนคนไร้หน้ากระเด็นออกไปแต่กลับถูกโป่งเง็กจือแทงกระบี่ใส่กลางหลังแล้วคนไร้หน้าก็แทงกระบี่เข้าขั้วหัวใจสุดท้ายโป่งเง็กจือยังฟาดฝ่ามือใส่เข้าไปอีกแล้วทั้งสองก็จากไป ทิ้งเจ้าสำนักแชร์สงไว้ตรงนั้นหุ้นป่วยเอียงก็มาถึงพอดีครับเหล่าซือขอเล่ากระบี่ไร้เทียมทานในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนครับเป็นอันว่าเจ้าสำนักแชร์ทรงถูกโป่งเง็กจือกับคนไร้หน้าลุมสังหารหุ้นป่วยเอียงจับพลัดจับผลูโดนหลอกมาที่สถานที่นี้พอดีกับเวลาที่เจ้าสำนักแชร์ทรงตายพอดีนะครับความซวยบังเกิดขึ้นจะซวยขนาดไหนติดตามเหล่าซือขอเล่ากระบี่ไร้เทียมทานได้ใหม่ในคราวหน้าวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ